หลายคนคงเคยมีอาการปวด บวม ฟกช้ำ อักเสบ ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ ได้แก่ อุบัติเหตุ บาดเจ็บจากการเล่นกีฬา กล้ามเนื้ออักเสบจากการยกของผิดท่า ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลัง ไหล่ติด ปวดแขน ปวดขา จากหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาท ซึ่งอาการเหล่านี้มักส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต และต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงตามมา แผนกกายภาพบำบัด โรงพยาบาลขอนแก่นราม ขอแนะนำวิธีรักษาอาการปวดและอักเสบ ด้วยเครื่องเลเซอร์กำลังสูง หรือ High Power Laser High Power Laser เป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่มีความปลอดภัย และมีศักยภาพในการรักษาสูงมาก ใช้รักษาอาการปวด อักเสบ บวม ฟกช้ำของกล้ามเนื้อ เอ็น กระดูก และข้อ ซึ่งมีข้อดีดังนี้ 1. ผู้ป่วยไม่เจ็บตัว จะรู้สึกอุ่นๆ สบายขณะรักษา 2. เห็นผลทันทีหลังการรักษา 3. การรักษาแต่ละครั้งใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีต่อจุด 4. ใช้ระยะเวลารักษาสั้น ทำให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยลง 5. รักษาได้ทุกระยะของการบาดเจ็บ ทั้งเฉียบพลันและเรื้อรัง โดยเฉพาะอาการเฉียบพลัน มักเห็นผลทันทีตั้งแต่การรักษาครั้งแรก ถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ชนิดอื่น ทำไมต้อง High Power Laser เลเซอร์วัตต์สูง เมื่อใช้กับกล้ามเนื้อมัดลึกๆ จะยังมีความเข้มข้นของแสงเลเซอร์ และให้ผลการรักษาได้ดี รวมทั้งใช้เวลาในการรักษาน้อยกว่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่า เครื่องมือของเราเป็นเลเซอร์กำลังสูงขนาด 30 วัตต์ ความเข้มข้น 100% ให้ความรู้สึกอุ่นขณะรักษา ผู้ป่วยจะรู้สึกสบายและผ่อนคลาย และทำให้เห็นผลการรักษาทันที ซึ่งต่างจากเครื่องรุ่นเก่าที่กำลังวัตต์ต่ำ ผู้ป่วยมักจะไม่รู้สึกใดๆ จนบางครั้งรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการรักษา ถึงแม้เครื่องจะมีกำลังสูง แต่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวหนัง ในทางตรงกันข้าม เลเซอร์รุ่นใหม่นี้จะสามารถทะลุผ่านผิวหนังลงลึกสู่ตำแหน่งที่ปวด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของเนื้อเยื่อชั้นลึก ซึ่งเกิดผลดีดังนี้ 1. กระตุ้นให้เซลล์ลดการหลั่งสารอักเสบ ทำให้อาการปวดลดลงทันที 2. กระตุ้นระบบหลอดเลือดและการไหลเวียน ส่งผลให้อาการบวมลดลงทันที 3. ทำให้เซลล์มีพลังงานสูงขึ้น เพื่อใช้ในการเร่งกระบวนการซ่อมแซมตัวเองในระยะยาว ใครบ้างควรรักษาด้วย High Power Laser กลุ่มที่ 1 มีอาการปวดกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และข้อต่อ ทั้งระยะเฉียบพลันและเรื้อรัง กลุ่มที่ 2 มีอาการบวมของอวัยวะได้แก่ บวมช้ำจากการบาดเจ็บ เลือดออกใต้ผิวหนัง แขนบวมหลังผ่าตัดเต้านม กลุ่มที่ 3 แผลเรื้อรังจากเบาหวาน หรือแผลกดทับ กลุ่มที่ 4 โรคเกี่ยวกับเส้นประสาท ที่มักจะมีอาการปวดและชาร่วมด้วย เช่น มือเท้าชาจากปลายประสาทอักเสบ หรือเสื่อมจากเบาหวาน ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยวครึ่งซีก ปวดใบหน้า เป็นต้น คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ หากมีก็ควรรีบเข้ารับการรักษานะคะ ขอให้เราได้ดูแลคุณ หากมีข้อสงสัย สามารถโทรสอบถามเราได้ ที่แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลขอนแก่นราม ยินดีให้บริการค่ะ